ชุมชนท่องเที่ยวปลอดภัยไร้ความรุนแรง การวิเคราะห์ข้อมูลอาชญากรรมและการออกแบบพื้นที่ปลอดภัย ชุมชนท่องเที่ยวปลอดภัยไร้ความรุนแรงจะเกิดขึ้นได้จะต้องมีการวิเคราะห์พื้นที่และความเสี่ยงในชุมชนรวมทั้งจะต้องมีการออกแบบและวางแผนพื้นที่ของชุมชน นี่คือพื้นที่ท่องเที่ยวหลายชุมชนในจังหวัดเชียงใหม่ ที่สามารถนำมาเป็นตัวอย่างทั้งปัญหาและทางแก้เป็นตัวอย่างที่แสดงให้เห็นการสร้างพื้นที่ปลอดภัยสำหรับนักท่องเที่ยว ในสถานที่ท่องเที่ยวที่ดูแลโดยชุมชน หลายพื้นที่ประสบความสำเร็จ โดยเริ่มต้นจากการสร้างให้คนในชุมชนตระหนักรู้ถึงภัยและความปลอดภัย โดยมีคณะกรรมการชุมชนนำข้อมูลต่างๆมาใช้ประเมินสถานการณ์ วิเคราะห์ข้อมูลอาชญากรรม พฤติกรรมเสี่ยง จุดเสี่ยงและช่วงเวลาเสี่ยง เพื่อวางแผนด้านความปลอดภัยให้ตรงจุด เช่นการกำหนดนาฬิกาอาชญากรรมเป็นต้น
ที่ผ่านมาก็คดีก็ไม่ค่อยเกิดขึ้นนะครับ ก็รับความร่วมมือทั้งการมีส่วนร่วมของประชาชนสตบอาสาสมัครของเรานะครับในการปฏิบัติหน้าที่ร่วมกันนะครับผม
ข้อมูลที่ได้จากชุมชนต่างๆสรุปได้ว่า ปัญหาในชุมชนที่กระทบกับการท่องเที่ยวประกอบด้วย การทะเลาะวิวาท การดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ และสร้างปัญหาให้กับส่วนรวม ปัญหายาเสพติด ปัญหาการลักทรัพย์และวิ่งราวทรัพย์ และปัญหาภัยพิบัติและสถานการณ์ฉุกเฉิน ทั้งน้ำท่วมแผ่นดินไหว และไฟไหม้เป็นต้น เมื่อประเมินปัญหาในชุมชนที่ส่งผลกระทบกับการท่องเที่ยว จะทำให้ชุมชนสามารถออกแบบการเฝ้าระวังและมาตรการป้องกันที่เหมาะสมได้ เช่นการติดตั้งกล้องวงจรปิดในพื้นที่เสี่ยง หรือการจัดตั้งทีมอาสาสมัครเฝ้าระวังในชุมชน สามารถกำหนดแผนการสร้างความร่วมมือระหว่างชุมชนและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง รวมทั้งการตั้งตำรวจชุมชนตามแบบโคบังของญี่ปุ่น
ปรากฏว่า ไอ้ที่โคบัง เขาทำที่ญี่ปุ่นเนี่ย เป็นที่ ชื่นชอบยินดีกับรับประชาชนก็ได้รับความสะดวกปลอดภัยด้วยเพราะจากระหว่างที่ตำรวจโคบังประสานงานทางตำรวจจริงเนี่ยเขาไม่ต้องชาวบ้านไม่ต้องมาผ่านไปที่โน้นแล้วถ้ามีเรื่องเล็กๆน้อยๆก็จะผ่านที่ตำรวจโคบัง
การประเมินสถานการณ์อาชญากรรมและความรุนแรงในชุมชนท่องเที่ยว เป็นรากฐานสำคัญของการสร้างชุมชนที่ปลอดภัยและยั่งยืน
ตอนนี้เราก็เน้นการมีส่วนร่วมนะครับและการสร้างเครือข่ายพยายามดึงประชาชนชาวบ้านเนี่ยเข้ามาทำงานร่วมกับเรานะครับ
นอกจากนี้สิ่งที่สำคัญที่ควรจะวิเคราะห์อีกประการหนึ่งได้แก่ การวิเคราะห์พฤติกรรมของกลุ่มเสี่ยง และการประเมินช่วงเวลาเสี่ยง พื้นที่เสี่ยง แล้วกำหนดการแก้ปัญหา รวมทั้งนำข้อมูลไปวางแผนนำเทคโนโลยีมาใช้
อันนี้เขาเรียกว่าเป็นเป็นลักษณะทำให้ ผู้ที่จะก่อเหตุเนี่ยมีความยับยั้งชั่งคิดที่ว่าไม่ไม่ก่อนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดปุ๊บแหละเราจะ follow ด้วยระบบกล้องพวกนี้ซึ่งซึ่งทางตำรวจท่องเที่ยวก็จะมีระบบกล้องตรงนี้ในการที่จะ follow หรือติดตามจับคนร้าย
การสื่อสารเพื่อการเฝ้าระวังและเตือนภัยความรุนแรงในชุมชนท่องเที่ยวมีความสำคัญอย่างยิ่งในการสร้างความปลอดภัยและความมั่นใจให้แก่คนในชุมชนและนักท่องเที่ยว การสื่อสารที่ต้องใช้โซเชียลมีเดีย วิทยุชุมชนและเสียงตามสาย การสื่อสารที่ดีและการนำเทคโนโลยีเข้ามาช่วยตามแผนและสิ่งที่ได้จากการวิเคราะห์และออกแบบในการป้องกันอาชญากรรมจะทำให้ชุมชนท่องเที่ยวปลอดภัยไร้ความรุนแรง สวัสดีครับ